ทีเด็ดบอล สปอร์ตพูลแปดแปด ก่อนจะฟังทัศนะบอลวันนี้ขอฝาก account ดีๆแบบโคตรเซียนเรียกพ่ออาม่าเรียกป้าข้างบ้าน แอดไลน์มาที่ แอท เอส พี พี แปดแปด อย่าลืมมีแอดด้านหน้าด้วยนะครับ สวีดัสสวัสดีมาพบกับช้างตกมันอีกเช่นเคย วันนี้ช้างตกมันจะพาไปพบคู่ระหว่างบาเลนเซียพบเรอัลเบติสในศึกลาลิกาสเปนในเวลาเที่ยงคืน บาเลนเซียเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเรอัลเบติสโดยเจ้าบ้านบาเลนเซีย ฟอร์มของพวกเขายังคงย่ำแย่ครับ ไม่สามารถชนะใครมาเป็นเกมที่เจ็ดแล้ว ส่วนทางฝั่งทีมเยือนเรอัลเบติสผลงานของพวกเขาดูแผ่วลงไปเหมือนกัน สิบนัดหลังสุดเป็นการชนะสี่เสมอสี่แพ้ไปสองเกมด้วยกัน มองดูแล้วเกมนี้เรอัลเบติสยังเหนือชั้นกว่าเฮียช้างมามากฟันธงเรอัลเบติสมีเฮแน่นอนจัดไป ก่อนจากกันวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมแอดไลน์มาที่ แอท เอส พี พี แปด หรือกดลิงก์ใต้คลิปมาพูดคุยกันได้นะครับ